ครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระพุทธชินราชอินโดจีน สองสี่แปดห้า นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดู เรา มาดูเนื้อกันนะเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆดูเต็มองค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้านใน เรายังเห็นคราบเขม่าการเผากันหลอม ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าใน ยุคกันนั้นนะครับ เกจิอาจารย์ร้อยแปด รูปที่มาต่างก็นำ เครื่องรางของขลังมาด้วย แต่ละท่านมาก็เอาเข้า เบ้าหลอมผสมลงเป็นหนึ่งเดียว เนี่ย เป็นพิมพ์สังคติสั้นนะเพื่อนๆเนี่ย สังคติ จุดที่ สะโพกท่านพอดีนะเนี่ย ดูเนื้อพระร้อยกว่าปีเนี่ย หรือพระ แปดสิบเก้าสิบปีเนี่ย วรรณะควรจะเป็นยังไงนะ ร่องรอยการเผาร่องรอยการยุบ ของโลหะ เป็นยังไง จะต่างกับที่เขาเอามาไลฟ์สดขายกันนะ โอ้โหสองสี่ แปดห้าทำไมดูใหม่จัง เพื่อนๆคิดนะเรา เราอย่าไปคิดว่าคนที่จับ เขาเป็นเซียน เขาหยิบมาองค์นี้ต้องแท้สิเราเราตัดภาพพวกนี้ออกไปก่อนนะ ซึ่งพ่อใหญ่มหาจะไม่ขอย้อนกลับไปถ้าพูดอีกก็จะเป็นการซ้ำความเดิมกล่าวไว้เยอะแยะแล้ว เราตัด มุมวัตถุสภาพแวดล้อมออกไปเอาเนื้อจริงๆนะ แล้วก็มาดูเนี่ยโค้ดเนี่ย เนี่ยธรรมจักรกับหัวใจศอกพระอุระเห็นไหมเพื่อนๆนี่ คือลักษณะการตอกเขาต้องจับด้านขวาตอกด้านซ้ายเขาจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยโค้ดจะมีการปาดการถูสบายเล็กน้อย ถ้าเราเห็นเป็นลักษณะโค้ด ชัดลึก อันนั้นคือสำเร็จรูปนะ ถ้าสำเร็จรูปนี่ไม่ใช่นะเพื่อนๆพุทธชินราชนี่โค้ดด้าน องค์พระนี่ฐานองค์พระเนี่ยต้องเป็นการตอกตอกมือนะ แกะออกมาตอกวางแกะออกมาตอกวางท่านจึงชัดบ้างไม่ชัดบ้างไงเห็นไหมครับ เนี่ยทำมาจากแล้วก็ โค้ด ศอกหัวใจพระหุระนี่เห็นไหมครับนี่ เราก็จะเห็น ลักษณะสบายถูบ้างเล็กน้อยนะเป็นแบบนี้ของแท้นะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า เมื่อเรามาดู กล้องขยายเนี่ยเป็นยังไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสมาชิกพ่อใหญ่มหาก็จะพูด ตามสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ปรากฏในองค์พระนะ หลักฐานร่องรอย ปรากฏในองค์พระเราพูดตามนั้นเราจะพูดเหนือนอกจากนี้ไม่ได้ ไอ้ที่เขาไลฟ์สดขายกัน เราซื้อรับซื้อนะ องค์ละเจ็ดแปดแสนนะนั่นคือมโนนะ เซียนจับองค์ไหนมาก็ไม่ใช่ว่าจะแท้หมดนะเพื่อนๆนี่เรามาดูนะ เราดูเนื้อสิครับเพื่อนๆเนื้อพระโบราณควรจะเป็นยังไงเหมือนเราเอาหลวงพ่อเงินมานะครับ เนื้อพระของหลวงพ่อเงินเนี่ยโบราณควรจะเป็นยังไงนะ เนื้อพระ ที่เราเห็นพุทธชินราช โบราณเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆดูดูมือท่านสิครับดูลักษณะ เบ้าหลอมเตาหลอมยังติดอยู่นะครับนี่เนื้อเขม่า เราดูนะครับนี่คือด้านหน้าเรามาดูด้านหลัง นี่คือด้านหลังนะครับ เจาะดูเนื้อเลยนะครับนี่ เกจิอาจารย์ท่านมาท่านก็นำวัตถุโบราณเครื่องรางของขลังท่านมาด้วย โบราณท่านว่าอย่างนั้นมาก็เอาเข้าเบาหลอม เนี่ยเป็นรูพุนอากาศเห็นไหมเพื่อนๆนี่ แตกออกซึมออกควรจะเป็นประมาณนี้นะ นี่บนฐาน โลหะเครื่องรางของขลังที่ท่านนำมาด้วยเนี่ยนะ ทุกรูปก็เอาเข้าเตาหลอมหมด พุทธคุณเนี่ยแน่นอนนะ มหาอุดคงกระพันชาตรี แจกพระเอาพระเนี่ยแจกทหารไปรบอินโดจีนในสงครามครั้งนั้นนะ ไทยเราชนะกลับมาเราก็ทราบประวัติศาสตร์กันดีนะ เนี่ยเพื่อนๆดู คิว อาร์ Code ลักษณะการตอกเขาไหมครับ ตอกเสร็จสบายถูลูดวางเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แน่นอนนะครับ พวกเซียนที่เขา ไม่เคยมีอย่างเงี้ยเขาเห็นของเราเขาก็อิจฉาเราเขาก็ว่าของเราเจ๊นะ เขาก็ว่าเจ๊นะ ถ้าอยู่ในมือเขาเขาก็บอกว่าเป็นพระที่หายากมากนะมูลค่านี่ประมาณไม่ได้ ก็พูดไปอย่างนั้น นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีเหมือนเราอ่ะ แต่พออย่ามาเห็นก็มีแต่พระใหม่ๆที่เขาเอามาโชว์กันนะนะ พุทธชินราชอินโดจีนนะนะใหม่มากนะเนื้อนี่กิ๊กเลย แล้วจะมาบอกว่าสองสี่ แปดห้าได้ยังไง เนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะร่องรอยสบายเขาถูนะ เนี่ยดูเนื้อท่าน ทีนี้เรามาดู ด้านหน้านะ อันนี้คือด้านหน้า เนี่ยเราเห็นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะการต่อเบ้าหลอมที่เราเห็นน่ะ คราบเขม่าดิน ของ เบ้าหลอมยังมีชัดติดอยู่ เนี่ยดูคางดูเนื้อดูปาก เนี่ยเนื้อพระโบราณต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย สองสี่แปดห้าพุทธชินราชอินโดจีนน่ะ เนื้อควรจะเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆดูสิครับ ทองคำทองแดงทองเหลืองแร่ธาตุสังกะสี เขาก็จะอยู่เป็น ส่วนของใครของมันถึงละลายด้วยความร้อนเขาก็จะไม่ติด ยึด เป็นพวกเดียวกันก็จะอยู่ของใครของมันนะแร่ต่างๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือทองคำ แร่ทองคำนะเรื่องเหลืองนะ แร่ทองคำแร่ทองเหลืองแร่โลหะ เอาเข้าบ่อล้อมเสร็จเขาก็จะอยู่ของใครของมันลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับดู ดูความเก่า ดูร่องรอยดูความเป็นธรรมชาติของเขาอ่ะ เนี่ย รูเล็กรูน้อยรอยปิรอยแตก เพื่อนๆดูร่องรอยเห็นไหมครับ เขาไม่เป็นพวกเดียวกันนะเนี่ย เป็นส่วนของใคร ของมันก็อยู่กันแบบนั้น คนที่คนที่เขาดูดูพระนะ ถ้าในยุคเก้าสิบเนี่ยถึงแม้ว่าพวกเราไม่ได้เป็นเซียนหรอกนะ แต่เราเห็นความจริงความเป็นธรรมชาติ บวกกับองค์ความรู้ที่เรามีเราก็รู้แล้วนะ เพราะเราไม่ต้องไปปั้นเรื่องไม่ต้องไปเล่านิทานขายให้ใครเพราะเราเราไม่ขายพระ เราขอให้เจอลักษณะอย่างนี้เราก็เก็บ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูเบ้าตาท่านดูจมูกท่านเนี่ย โบราณน่ะ ยังไงก็ไม่สวยเหมือนพระในยุคปัจจุบันพระปัจจุบันเขา เขาทำเขาสวยมาก ชัดเจนคมลึกทุกอย่างทุกเส้น แล้วท่านว่าจะแท้ไหมเป็นอย่างนั้นนะ นะ ถ้าเราหาพระโบราณเราจะบอกได้ไงนี่แหละคือพระโบราณบอกก็รู้อยู่ว่าเป็นพระโบราณนะ ถูกต้องไหมครับเนี่ยพระโบราณ เนี่ยควรจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยดูเนื้อ ด้านหน้าเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อนๆดูเนื้อพระสม ดูเนื้อพระนะไม่ว่าจะเป็นพระ พระสมเด็จพระหล่อพระเนื้อชิน พระเนื้อดินเผา จะอยู่ในยุคไหนเนี่ย ก็เอาตามนั้นแหละแต่ว่าความเป็นธรรมชาติในยุค ร้อยปี สองร้อยปี เราก็มองออก ห้าสิบปีเจ็ดสิบปีเนี่ยยุคไหน เนี่ยเพื่อนๆดูดูเนื้อ คน คนที่เขาดูภาพเป็นน่ะที่มีใจเป็นกลางดูเขาก็รู้แล้วว่าดูเนื้อพระเนี่ยครับ ดูเนื้อดูความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆเห็นไหม มันชัดเจนอะอย่างเงี้ยดูเนื้อพระเลยครับ มันหลอกมันทำมันเจ๊มันแปลงยังไงมา เพื่อนสมาชิกก็มองออกเห็นไหมครับ ดูความ ดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติของท่านเห็นไหมครับ พุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้า เพื่อนๆสมาชิกดูแล้ว ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ